สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรี Limited UGC ค่ะ ซึ่งรับง่ายมากๆเลยนะคะแจกทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ จะมาจาก map นี้เลยนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ จะดีที่สุดค่ะ สร้างเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ แล้วก็รีบเข้าไปเลยค่ะ โดยของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะเดินตรงเข้าไปเลยนะ มันจะมีหุ่น เอ็น พี ซี ค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดที่ตัว E เนี่ยที่หุ่นนะคะแล้วก็กด buy นะคะ เป็นปุ่ม buy เนี่ยที่รูปหมวกนะคะ แล้วพอมันขึ้นเลขศูนย์แบบนี้นะคะ ก็กดซื้อได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะรับของฟรีชิ้นนี้ไปเลยทันทีค่ะ รีบไปทำนะคะ ก่อนที่ของฟรีเนี่ยมันจะหมดนะคะ ยังไงนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพยายามเข้ามาดูคลิปในช่องเราด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะมีของฟรีแจกเนี่ยที่เป็น Limited UGC นะคะ เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำคลิปให้ดูค่ะ ติดตามรอได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ